หนึ่งในคำถามนะครับผมที่คนชม Avatar เนี่ยสงสัยกันมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า เลยก็คือว่าเจค ซัลลี่สามารถจับเจ้า Toruk หรือเงาสุดท้ายมาอย่างง่ายดายได้อย่างไรกันในขณะที่มันเป็นดั่งตำนานของชาวนาวีเลยนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะมาอธิบายถึงฉากนี้ให้ฟังครับ แล้วก็แนวคิดของเจค ซัลลี่ว่าเขาคิดอย่างไรถึงสามารถจับเจ้า Toruk และกลายเป็นโทรุคมัคโตได้ สวัสดีครับผมคุณโจนะฮะและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Good Joe ครับ หากใครนะฮะที่ชมภาพยนตร์เรื่อง Avatar มาแล้วก็คงจะคุ้นเคยกับบทสนทนาของเนทีรีต่อเจค ซัลลี่ที่เธอนั้นอธิบายถึงตำแหน่งหรือฉายาที่เรียกว่าโทรุคมัคโต
My grandfather's grandfather was Toruk Makto.
โทรุคมัคโตเนี่ยเป็นฉายาที่มอบให้กับชาวนาวีที่สามารถทำการซาเฮลูหรือว่าเชื่อมสัมพันธ์กับทางเจ้า Toruk สัตว์ปีกขนาดยักษ์ได้สำเร็จนะครับผมที่ได้รับฉายานี้เนี่ยด้วยจากความที่มันมีขนาดใหญ่โตนะฮะแล้วก็เป็นสัตว์ที่ร้ายกาจมาก และเวลามันล่าเหยื่อเนี่ยปีกของมันจะแผ่ขยายและแสงแดดเนี่ยจะกระทบตัวมันเป็นเงาขนาดยักษ์ขึ้นมาครับ คือถ้าเกิดใครที่พบเจอแล้วเจอเงาของมันเนี่ยก็อาจจะไม่รอดชีวิตกลับมาก็ได้ ซึ่งในตำนานของชาวนาวีเนี่ยผู้ที่ได้ตำแหน่งโทรุคมัคโตนะครับผมก็มีการเล่าขานว่าจะเป็นคนที่สามารถนำพาความโศกเศร้าของชาวนาวีในช่วงนั้นเนี่ยออกไปได้ และนำชัยชนะและความสุขมาให้กับชาวนาวีนั่นเองครับ
He brought the clans together in a time of great sorrow. All Na'vi people know the story.
โดยก่อนหน้าที่เจคจะมาเป็นโทรุคมัคโตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า คนแล้วนะครับผมที่เคยขี่เจ้า Toruk และกลายมาเป็นโทรุคมัคโต หนึ่งในนั้นก็คือต้นตระกูลของเนทีรี ซึ่งในภาพยนตร์เนี่ยหลังจากที่เจค ซัลลี่เปิดเผยต่อประชาชนชาวนาวีเผ่าพันธุ์โอมาติกายานะครับว่าเขาเนี่ยตั้งใจเข้ามาเพื่อจะสืบหาเบาะแสในการพากลุ่มนาวีเนี่ยอพยพไปจากต้นไม้หรือว่าโฮมทรีเพื่อที่ชาวมนุษย์เนี่ยจะสามารถเข้ามายึดที่นี่ แล้วก็หยิบเอาแร่ที่อยู่ใต้ดินของต้นไม้นี้ไปได้นะฮะ ทำให้ทางชาวโอมาติกายาเนี่ยก็หมดศรัทธาในตัวเจค ซัลลี่ สิ่งเดียวที่จะทำให้เขากู้ศรัทธากลับคืนมาได้เนี่ยคือการที่เขาจะต้องกลายมาเป็นโทรุคมัคโต แต่ในภาพยนตร์ฮะมันดูง่ายมากเลย เพราะว่าเจคบอกแค่ว่าในมุมมองของสัตว์ปีกใหญ่ที่เป็นนักล่าจุดสูงสุดนะครับผมมันจะไม่มองขึ้นมาบนฟ้าเหนือหัวของมัน ซึ่งนั้นทำให้เจคเนี่ยใช้วิธีบินเหนือมันและกระโดดลงไป ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็ดูง่ายไปนิดนึงนะครับ ตั้งแต่วันที่ภาพยนตร์ฉายในปี สองพันเก้า เนี่ย มันก็เพิ่งจะมีคำอธิบายต่อฉากนี้มาในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ มาในรูปแบบของ comic book ที่ชื่อว่า Avatar Brother Brother เนี่ยเป็น comic เนื้อหาแรกของ Avatar เลยนะครับที่ถูกเขียนออกมา โดยเป็นการดูแลของ Dark Horse Comics ผู้ที่รับผิดชอบขาประจำของแฟรนไชส์ที่อยู่ในค่ายของ twentieth Century Fox ก่อนที่ดิสนีย์จะเข้าซื้อนะครับ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยจะเขียนโดยคุณ Sherry L. Smith และวาดโดยคุณ Doug Wickley ในเล่มนี้ครับอธิบายว่าหลังจากที่เจคตัดสินใจจะมาเป็นโทรุกมักโต เขาได้สะกดรอยตามโทรุกไปในป่า เพื่อดูพฤติกรรมของมัน การบินลาดตระเวน และทั้งการล่าเหยื่อ ซึ่งจะเห็นว่ามันชอบล่าอีกรานเป็นชีวิตจิตใจ การสะกดรอยตามมันเนี่ยทำให้เขานึกถึงเรื่องของพี่น้องฝาแฝดของเขาก็คือทอมมี่ที่ตายไปนะครับ ถึงแม้สองคนนี้จะเป็นแฝดครับ แต่เรื่องบุคลิกเนี่ยคนละโลกกันเลย ทอมมี่เนี่ยเป็นคนฉลาดในแง่ของทฤษฎี เขาร่ำเรียนศึกษาจนได้กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ ส่วนตัวเจคอ่ะชอบที่จะใช้ชีวิตออกไปค้นหาอะไรใหม่ๆ แต่ถึงจะต่างกันแต่ยังมีสิ่งที่ทั้งคู่ชอบเหมือนกันก็คือเรื่องเล่าตำนานเทพ เรื่องเล่าวีรบุรุษของโลกครับ ทอมมี่นั้นจะชอบเรื่องตำนานบิเลโลฟอน ที่เขานั้นจะได้ม้าเพกาซัสมาเป็นม้าคู่ใจ และการที่เจคไล่ล่าโทรุกนั้นทำให้เขาคิดถึงเรื่องตำนานเรื่องหนึ่งที่เขาชอบ คือเรื่องของอเล็กซานเดอร์มหาราชครับ กับม้าคู่ใจสีดำบูเซฟาลัส ซึ่งอาจจะช่วยให้เขาจับโทรุกได้ เพราะเรื่องราวของมันคล้ายกับสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่ ในตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งที่อเล็กซานเดอร์อายุได้ สิบสอง หรือ สิบสาม ปีนั้น พ่อค้าเมืองเทสซาลีได้เสนอแลกเงินกับม้าสีดำตัวหนึ่งครับ ให้กับพ่อของเขากษัตริย์ฟิลิปที่สอง แต่เนื่องด้วยที่ว่าไม่มีใครสามารถทำให้ม้าตัวนี้เนี่ยเชื่องได้เลย ทำให้กษัตริย์ปฏิเสธไป แต่อเล็กซานเดอร์สนใจม้าตัวนี้ ซึ่งเขาสังเกตจากท่าทางของมัน จึงสรุปได้ว่าม้าเป็นโรคกลัวเงาตัวเองครับ จึงขอโอกาสปราบมันดู เขารอเวลาช่วงเที่ยงตรง เพื่อให้แสงดวงอาทิตย์กระทบเป็นทาง เก้าสิบ องศา แล้วเดินเข้าไปพูดกับมันอย่างอ่อนโยน พยายามให้มันหันหน้าเข้ากับทิศของดวงอาทิตย์ เพื่อให้ม้านั้นไม่เห็นเงาตัวเอง จากนั้นก็กระโดดขึ้นไปขี่มัน ซึ่งตรงนี้เองเจคก็ได้ใช้แนวคิดสองอย่างในการจับโทลุกนะครับ อย่างแรกเขาต้องจู่โจมจากด้านบน เพราะว่าโทลุกเนี่ยมีลักษณะนิสัยไม่มองเหนือหัวตัวเอง สอง เขาจะใช้ตอนที่แดดจัดเที่ยงตรงครับ เพื่อให้โทลุกไม่เห็นเงาของผู้ที่จู่โจมขึ้นมาจากบนฟ้า และเมื่อได้จังหวะ เขาก็กระโดดขึ้นไปบนแผ่นหลังของมัน คว้าคอมันได้สำเร็จ แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการประคองร่างของตัวเอง เพื่อที่จะสามารถซาเฮลูกับมันได้ ซึ่งโทรุกมันก็ไม่ได้ยอมง่ายๆครับ มันบินโฉบลงไปในน้ำเพื่อสลัดเจคออก แต่ไม่สำเร็จ เจคยังคงอยู่บนแผ่นหลัง เมื่อมันบินทะยานขึ้นฟ้าแล้วดิ่งลงมาอีกรอบ คราวนี้เจคดึงหนวดของมันมา และก็ทำการซาเฮลูได้สำเร็จ เมื่อสานสัมพันธ์เสร็จเขาก็นึกถึงสิ่งที่ม้าบูเซฟาลัสยอมให้อเล็กซานเดอร์ขี่หลัง เพราะว่าอเล็กซานเดอร์นั้นสามารถทำให้ม้าเข้าใจถึงความเคารพต่อมันได้ นั่นคือสิ่งที่เจคพยายามจะทำต่อเจ้าโทรุกเช่นกันครับ และเมื่ออเล็กซานเดอร์สามารถทำให้บูซาเฟลัสเชื่องได้สำเร็จ กษัตริย์ฟิลิปที่สองพ่อของเขาก็ได้กล่าวต่อเขาว่า ลูกเอ๋ยจงหาอาณาจักรที่เหมาะสมต่อเจ้า เพราะอาณาจักรของเรามันเล็กเกินตัวเจ้าไปแล้ว ซึ่งคำพูดนั้นเองทำให้เจคนั้นตัดสินใจที่จะไม่หันหลังไปสู่โลกของเขาอีกต่อไป เขาได้ไปหาอาณาจักรใหม่ที่จะเป็นบ้านใหม่ของเขา และเขาจะต้องปกป้องมันให้ได้ นั่นคือดาวแพนดอร่า เจคมองลงไปยังสถานที่ที่เคยเป็นรุกขชาติที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวนาวี มันได้กลายเป็นพื้นที่ที่โดนทำลาย เขาบอกกับเจ้าโทลุกว่าเรากำลังสูญเสียดาวดวงนี้ บ้านของเจ้าและบ้านของข้าเช่นกัน ข้าไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น เจ้าก็คงไม่อยาก เขาคงไม่ขอขี่เจ้าโทรุกไปตลอดหรอก แต่ขอให้ตอนนี้ให้เราทั้งสองนั้นช่วยเหลือกัน เพื่อทำให้บ้านของเรานั้นปลอดภัย เจ้าจะว่ายังไงล่ะ สหายข้า จากนั้นเครื่องบินสกอร์เปียนลาดตระเวนได้ปรากฏตัวต่อหน้า เจค โทลุก และอีกราน จึงพุ่งทะยานเข้าต่อสู้กับมัน และเมื่อทำลายมันได้เสร็จลง เขาก็รีบเดินทางไปที่ Tree of Soul เพื่อไปหาเผ่าพันธุ์โอมาติกายา เพื่อประกาศว่าโทลุกมักโตได้กำเนิดขึ้นมาใหม่แล้ว และนั่นเองครับที่ทำให้เจคสามารถเป็นโทรุกมักโตได้สำเร็จ คลิปหน้านะฮะอยากจะให้เราทำเรื่องเกี่ยวกับอวตารเรื่องอะไรแล้วก็ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะและอยากติดตามเรื่องราวของอวตารต่อก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อที่จะอัปเดตคลิปของเราได้ทันที วันนี้ผมคุณโจ้กู๊ดโจไปแล้วครับผมสวัสดีครับ